การไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA ครับตรวจสอบความพร้อมระบบไฟฟ้าอุโมงค์ระบายน้ำใต้คลองบางซื่อในช่วงฤดูฝนครับ นายสำเริงเชี่ยวชูกุลผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครลงพื้นที่สถานีสูบน้ำเกียรติกายถนนประชาราษฎร์เขตดุสิตครับเพื่อติดตามตรวจสอบความพร้อมระบบไฟฟ้าอุโมงค์ระบายน้ำใต้คลองบางซื่อโดย MEA ได้บำรุงรักษาและติดตั้งอุปกรณ์เสริมความมั่นคงของระบบไฟฟ้าสถานีสูบน้ำมีการเตรียมความพร้อมและซักซ้อมแผนร่วมกันต่อเนื่องเพื่อให้สามารถระบายน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพครับสำหรับระบบจ่ายไฟฟ้าของสถานีสูบน้ำนั้น MEA มีการเตรียมความพร้อมโดยจัดเจ้าหน้าที่ตรวจสอบดูแลระบบไฟฟ้าก่อนเข้าสู่ฤดูฝนพร้อมจัดเจ้าหน้าที่ประจำ 10 จุดที่สำคัญครับรวมทั้งสถานีสูบน้ำอุโมงค์ระบายน้ำอุโมงค์ทางลอดในพื้นที่ให้บริการทั้งหมดรวม 492 แห่งเพื่อให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมั่นคงและปลอดภัยอย่างเต็มที่ในช่วงฤดูฝนครับ
สถานีสูบน้ำหรืออุโมงค์สูบน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่ ให้ความสำคัญพิเศษในช่วงหน้าฝน เพราะว่ามันจะทำให้ กรุงเทพมหานครสามารถ ดำเนินการเรื่องของการสูบน้ำกรณีที่มีฝนตกหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ถ้าประชาชนพบเห็นสายไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าของ MEA ชำรุดนะครับอยู่ในสภาพที่ไม่ปลอดภัยสามารถที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ MEA ได้ทุกเขตหรือที่ศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ไฟฟ้าการไฟฟ้านครหลวง MEA Call Center 1130 ครับ